บอกว่าซื้อที่ไหนวะพอดีเลย
ถ้ามองลอดผ้าได้
ไม่เอาแล้ว
ถ้าถ้าเหลือไม่เป็นไรเรา อันนี้ไม่ต้องเอาคนไหน
สวยไหมนี่รันว่าสวย
มีปะไม่มีเดี๋ยวผมได้เอาร้อยบกจัดมาแค่นี้เหรอ
ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองได้กรุณามอบให้กองรักษาความปลอดภัย ตลอดจนประชาชนทั่วไปได้ใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตแบบพึ่งพาตนเอง หกสี่ มีการบัตรที่สำคัญแบ่งออกเป็นฐานการเรียนรู้ เช่น และ ฐานการเพาะเห็ดฟางเป็นต้น ซึ่งปัจจุบันศูนย์มาเข้าเยี่ยมชม ศึกษาดูงานเพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตแบบพึ่งพาตนเองทางศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาทัพเรือภาคที่สอง ได้นำผลผลิตที่ได้ไปการกำลังพลบางส่วนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง และผู้บัญชาการทัพเรือภาคสองร่วมกันเกี่ยวข้าวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ของความสำเร็จในการดำเนินงานที่ผ่านมา
เชิญเปลี่ยนรองเท้าครับที่ที่เก้าอี้ไม่ต้องเปลี่ยนล็อกไม่มีอะไรเลย นะ
ระวังนะมันคมมากเลยนะครับ
ยาวดีกว่าโอเค ได้เลย
เอาเกี่ยวได้เลยเอา คุณตามมา ลองดูนะคะ
เกี่ยวหมดแล้วนะครับเกี่ยวหมดแล้วเนี่ย มีดมีดมันคมนะ เนี่ยเกี่ยวต้องไปเป็นอาหารนะว่าอันนี้อันนี้เอาไปนั่นได้นะ เอาไป
ไปทำอะไรฮะ
เอาสังหยดแต่มีผมมีมีไอ้นั่นนะมีข้าวสังหยดมาให้
พี่โดมเกี่ยวฝั่งนู้นนะครับ
ผมผมได้ภาพแล้ว มา
เพลงอีกรอบ ใช่มันคม อันนี้เนี่ย ตอนเป็นบ้านเลยมั้ง
เดี๋ยวเอาเป็ดไล่ทุ่งเอาลง
มาวันมาลองย่านนี้บ้างวันมาคุณตาไปไหนอะมา
นี่ยังไม่ยังไม่แก่
มาวันมา คุณตา
อันอันอันนี้อันนี้สองต้นนี้ไว้นะยังไม่ยังไม่แก่
คุณตาวันนั้นกดอะไร มันจะเอาอะไรนั่นเออคมนะคมนะกลัวไอ้ตรงที่
ง่ายไง
ถ้ารักที่ลูก
อันอันนั้นยังไม่ไม่แก่
ได้ไหม
ทีละเม็ดกันดีไหม
ที่เหลือให้
เป็นการอะไรนะเก็บผลผลิตแบบไม่ทำลาย แต่ข้าวมันไม่ออกให้เราอีกเลย
ไปเลยไปทางนู้นเลยสองต้นนี้อย่าพึ่งนะ วันระวังต้นหักน้องทั้งต้นอ่ะ ระวังหน้าท่าน
เออเนี่ยผลเป็น ชงชงลงนะ เรามือสมัครเล่น
ถ่ายเร็ว สามารถทำให้ใหญ่ได้ไหม
โอ้ยนี่
พอๆกันครับ
พ่อคะ จะมีการส่งมอบมีการส่งมอบ ไม่มีการส่งมอบเฮ้ยพอจะให้ร้อยแล้วร้อยว่ะ
เออวันนี้เรามาเกี่ยวข้าวซึ่งเป็นผลผลิตของ เอ่อโคกหนองนาโมเดลที่เรา ทำการ อ่าปักชำไว้นะครับ อ่าโดยโดยมีการผลผลิตเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ สาม เดือนที่แล้ว แล้วก็ผลผลิตได้ออกมาเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ เราได้ทำเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ข้าวน่าจะเป็นข้าวสังหยดนะครับผมผมดูแล้วเนี่ยฮะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นข้าวสังหยดอีกทีครับเพราะเราจะทำแล้วก็เราจะอ่าตากดินแล้วก็ให้ให้ให้ อ่าพันธุ์พืชเนี่ยให้ให้เจริญเติบโตแล้วก็มาปักชำอีกทีครับ
ครับพอใจกับผลผลิตที่วันนี้ไหมฮะ
อ่าครับพอใจครับเอ่ออันนี้ผลผลิตเนี่ย อ่าเป็นที่ประจักษ์ของของในทัพเรือภาคที่สองอยู่แล้วครับ